สวัสดีครับ สวัสดีชาวตะลุมบอลทุกคนด้วยนะครับพบกับผมโฟนตุงนะครับ ไปดูเลยดีกว่าครับโค้ชทีเด็ดของผมคืนนี้จะเป็นเกมคู่ไหนครับเอาละครับแต่ก่อนที่จะพูดคุยกันนะครับก็ฝากไว้เหมือนเดิมสำหรับใครที่เข้ามาแล้วครับและยังไม่ได้เป็นสมาชิกกับกลุ่มของทางตะลุมบอลนะครับง่ายนิดเดียวครับทางเข้าอยู่หน้าช่องตะลุมบอลนี่เลยนะครับหากใครสนใจก็กดเข้าไปลุยกันได้เลยครับ เอาละครับโค้ชทีเด็ดของผมในค่ำคืนวันนี้นะครับเป็นเกมพรีเมียร์ลีกคู่ที่เตะในเวลาตีสามตรงครับวันนี้ให้เลือกเชียร์แมนยูไนเต็ดไปได้เลยครับวันนี้พวกเขาจะเปิดโอลด์แทรฟฟอร์ดครับต้อนรับการมาเยือนทีมอย่างนอตติงแฮมฟอเรสต์ทีมรองบ๊วยครับสำหรับทีมอย่างแมนยูนะครับผลงานโดยรวมช่วงหลังในการเล่นเกมลีกก็ถือว่าดีมากครับเพราะเจ็ดเกมหลังสุดในการเล่นเกมลีกลูกทีมของเอริกเทนฮากแพ้คู่แข่งเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นครับสถิติในการเล่นในบ้านก็ถือว่ายอดเยี่ยมด้วยห้าเกมที่ผ่านมาในการเล่นเกมลีกชนะคู่แข่งไปสี่เสมอหนึ่งแล้วก็ไม่แพ้กับใครเลยครับตัวหลักๆในวันนี้ครับของแมนยูนำทัพโดยมาคัสแรดฟอร์ดครับอองโตนี่มาร์ซิยาวบรูโน่แฟร์นันเดสครับคาเซมิโร่แล้วก็คริสเตียนอีริกเซนนะครับจะเป็นนักเตะแกนหลักในวันนี้วันนี้พวกเขาเปิดบ้านต้อนรับการเยือนทีมอย่างฟอเรสต์จริงอยู่ครับผลงานช่วงหลังฟอเรสต์จะเป็นทีมที่แพ้ยากครับเพราะว่าห้าเกมหลังสุดในลีกแพ้คู่แข่งไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นครับแต่อย่างไรก็ตามถ้าไปดูสถิติในการออกไปเยือนในการเล่นเกมลีกถือว่าห่วยจัดๆเลยนะครับทีมอย่างฟอเรสต์เพราะว่าห้าเกมที่ผ่านมาไม่ชนะใครแพ้คู่แข่งไปถึงสี่นัดและที่สำคัญครับในเรื่องการยิงประตูครับยิงคู่แข่งไม่ได้เลยแม้แต่ลูกเดียวครับในการออกไปเยือนแล้วโดนคู่แข่งยิงไปถึงสิบหกลูกด้วยกันนะครับเกมเยือนยังถือว่ามีปัญหาวัดฟอร์มโดยรวมแล้วนะครับแมนยูเหนือกว่าทุกเรื่องนะครับรวมไปถึงเกมนี้แมนยูได้เล่นในบ้านด้วยก็เชื่อว่าแมนยูจะชนะและจะเป็นการชนะที่ยิงแบบสองประตูขึ้นไปนะครับคู่นี้เชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปได้เลยครับเอาละครับสำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะครับแล้วก็ยังไม่ได้เป็นสมาชิกกับกลุ่มของทางตะลุมบอลนะครับง่ายนิดเดียวนะครับทางเข้าอยู่หน้าช่องตะลุมบอลนี่เลยครับหากใครสนใจก็กดเข้าไปลุยกันได้เลยครับวันนี้ผมโฟนตุงลาไปก่อนสวัสดีครับ